จากการบังคับใช้กฎหมายต่างๆ ที่ได้ให้อำนาจกับฝ่ายทหารอย่างเต็มที่ โดยปราศจากการตรวจสอบ รวมถึงการนิรโทษกรรมเจ้าหน้าที่รัฐที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีนี้ ได้นำไปสู่การเรียกร้องจากภาคประชาชน ในนามของโปรเจกต์ซามะซามะ โดยพวกเขาได้เรียกร้องในวาระของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมายพิเศษ กฎอัยการศึก พระราชกำหนดฉุกเฉินในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การกำหนดให้คดีที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงโดยรัฐ เป็นอาชญากรรมพิเศษที่ไม่มีอายุความ และไม่สามารถนิรโทษกรรมได้ รวมถึงการนำคดีตากใบสอบสวนใหม่ ผ่านกลไกระหว่างประเทศ นอกจากนั้นยังมีการเรียกร้องจากภาคประชาชน ให้รัฐบาลแถลงประกาศรับรองเหตุการณ์ตากใบ ว่าเป็นโศกนาฏกรรมโดยรัฐ และขออภัยต่อผู้เสียหายอย่างเป็นทางการ สุดท้ายนี้ในวาระครบ 21 ปี เหตุการณ์ตากใบ เหตุการณ์แห่งความสูญเสียที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม รวมถึงในขณะนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการมีรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อประชาชน เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าเรื่องของตากใบจะสามารถเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดรัฐธรรมนูญใหม่ ที่เคารพและให้คุณค่าชีวิตของทุกคน ให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมค่ะ